ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Happy Rin Rin ค่ะ วันนี้ก็จะมาสอนรับของฟรีจาก map เอ โอ Adventure ทั้งหมด ห้า ไอเทม ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย ของชิ้นแรกคือลูกบอลสีเหลืองค่ะ โดยวิธีได้รับก็คือการตี สิบ ฮิตใน หนึ่ง ตาที่บริเวณฝึกฝนนั่นเอง ถ้าพร้อมแล้วก็เข้า map เอ โอ Adventure ไปได้เลยค่ะ เพื่อนๆจะต้องเดินตรงไปที่บริเวณฝึกซ้อมนะคะ มันก็จะมีที่ให้เล่นแบบนี้ค่ะ แต่ว่าเราไม่ได้จะเล่นไอ้ตรงนี้นะหารอบๆนะคะ แล้วมันจะมีสถานที่ฝึกที่มันจะไม่ต้องเล่นกับ เอ ไอ ค่ะ ให้เล่นกับตัวเองนะคะ แล้วก็ทำการเล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ จนจบเกม โดยดูจากตัวเลขตรงนี้นะคะ ว่าตัวเองครบ สิบ ฮิตหรือยังค่ะ วิธีรับไอเทมถัดไปหรือเครื่องบินก็ง่ายๆนะคะ ให้ท่านผู้ชมเนี่ยเดินตรงไปบริเวณที่มีพรมสีแดงค่ะที่ ballpark จากนั้นก็ไปหา obby ที่ในบริเวณนั้นค่ะ obby เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะคะ พอเราเล่นไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะมาถึงเส้นชัยนั่นเอง เส้นชัยเราเนี่ยพอเดินเข้าไปนะคะ ก็จะได้รับกับเครื่องบินค่ะ แค่นี้ก็ได้แล้วนั่นเอง ของถัดมานะคะคือกระเป๋าโคล่าค่ะ วิธีได้รับก็คือการเล่นเทนนิสให้จบตาค่ะ โดยจะมีสัญลักษณ์ guideline แบบนี้นะคะ ให้ท่านผู้ชมเนี่ยเดินตามไปได้เลย เนื่องจากมันจะพาเราไปเล่นเกมเทนนิสนั่นเอง โดยท่านผู้ชมจะได้เล่นกับ เอ ไอ หรือไม่ก็ผู้เล่นค่ะ แต่ถ้าเกิดว่ามีผู้เล่นไม่พอมันจะจับคู่ เอ ไอ นะคะ พอเล่นจบนะคะ ก็จะได้รับรางวัลไปเลยนะคะ ของชิ้นนี้คือลูกบอลชายหาดนะคะ วิธีได้รับก็คือเล่นเกมแบบเมื่อกี้อีกค่ะ ไม่ว่าจะเล่นแบบ สอง วี สอง หรือ หนึ่ง วี หนึ่ง นะคะ เล่นแบบไหนก็ได้ ให้ชนะทั้งหมด สิบ ตาก็จะได้รับของไปเลย ส่วนของชิ้นสุดท้ายก็เล่นเทนนิสเหมือนเดิมเลยค่ะ แต่ครั้งนี้เนี่ยให้เล่นเรื่อยๆแล้วก็ชนะบ่อยๆนะคะ มันจะได้ได้แต้มในการอัพเลเวลนั่นเอง โดยเมื่อถึงเลเวลสิบนะคะ ก็จะได้ของเลยโอเคทุกคนสำหรับใครที่ของยังไม่เข้านะคะ ขอให้รอแป๊บหนึ่งนะคะ มันถึงจะเข้า หรือถ้ามันยังไม่เข้าอีกก็ต้องเช็คนะคะ ว่ามีอะไรผิดพลาดเกี่ยวกับการทำหรือว่าเราทำไม่สำเร็จหรือเปล่า ส่วนใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ก็ขอขอบพระคุณอย่างยิ่ง อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ กับ tutorial ทั้งหมด สาม นาที เราหวังว่าคลิปนี้นะคะ จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆที่ไม่ค่อยมีเวลาในการมาดูคลิป หรือว่ามีเวลาน้อยก็สามารถมาดูกันได้นะคะก็คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ รอเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
I'll never let go, 'cause I'm just right here. When I'm with you, it's like deja vu. I realize that dreams really come true.